แล้วก็สวัสดีกันนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องตัวสตรีม Roblox อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำฮาคิ ไม่ดิผมก็จะมาสอนล่า ทำ quest saber นะครับ ก็คือทำ quest แชงคูดนั่นแหละ ขั้นแรกนะครับเรา โอ้ย ขั้นแรกนะครับเราต้องมี ขั้นแรกเราต้องมีเลเวลประมาณถึง 200 ก่อนนะครับ ก็พอเลเวลถึง 200ใช่แล้วเราก็มากดปุ่มทั้ง 3 ทั้ง 5 นี้เลย อันแรกนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะกดไปนี่ครับแค่เดินเหยียบๆไปนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มที่ 2 อยู่ตรงนี้คือจะกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับไม่ตายไม่แตกตัวไม่ตายตัวเดียวพูดของ เชี่ยเซิร์ฟไปเลยวะอ๋อนั่นไงปุ่มที่ 2 อยู่นี่นะครับ เนี่ยปุ่มที่ 2 อยู่นี่นะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยไปแตะมันนี่นะครับ นี่คือปุ่มที่ 2นะครับ บอกแล้วนะครับว่าจะกดปุ่มไหน จะกดปุ่มไหนก่อนก็ได้นะครับมันไม่ตายตัว ปุ่มที่ 2อยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่ตรงหน้าทางเข้าตรงนี้เลยนะ นี่ครับ ปุ่มต่อไปก็อยู่ตรงที่นี้เลย เดินมาตรงเนี้ยอีกเกาะหนึ่งอ่ะเป็นเกาะ jungle เหมือนกัน ปุ่มที่ 2อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ กระโดดขึ้นไปแตะเลย ปุ่มสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคพอเสร็จแล้วเราก็ไปที่ตรงนี้เลย เนี่ยให้เรามาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ให้เราทำการมาตรงนี้ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ นี่ก่อนโอเคแล้วก็เก็บกล่องแล้วก็เอาตรงนี้ เก็บท็อตมานะครับ แล้วก็ให้เราไปที่เกาะทะเลทรายนะครับ ให้เราไปที่เกาะทะเลทรายนะครับเดี๋ยวผมขอเสกเรือก่อน มาเลย ขอตัดภาพไปตอนที่ผมไปที่เกาะทะเลทรายนะครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมปิดเสียงพอเสร็จ แล้วเราก็มาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเราก็เข้ามาที่ตรงนี้เฮ้ยมาทำไมวะ ลากแม่ง อะไรหาเรื่องเหรอ จบ คือในระหว่างนี้เราห้ามตายนะถ้าเราตายเนี่ยก็คือท็อต ถ้าเราตายเนี่ยเราก็จะเกิดใหม่ แค่นี้หาเรื่องว่ะ เฮ้ยมันหาเรื่องกันนี่หว่า ตายไปสิวะ โถกากวะ กากโอ้ได้แค่นี้เหรอวะ โห โดนพิษไดโนเสาร์ดิกาก ตายไปสิวะ กากวะโดนพิษไดโนเสาร์ไปดิ แล้วมาตรงนี้นะครับนี่เอาท็อตมานะครับมาใส่มาตรงนี้แล้วเข้ามาในบ้านนี้นะครับแล้วก็สวัสดีมีเขียนว่าสวัสดีเสร็จแล้วนะครับก็ มันอยากเล่นอีกเหรอวะเดี๋ยวกูจัดการด้วยหมัด electric V2 นี่แหละ เสียงอะไรวะ ไม่เป็นไร มานะครับเอาเสร็จแล้วก็ใช้ท็อตนะครับถือท็อตมาเผาอีกตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ มาเผาตรงนี้เลย โอ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่อยากเล่นกูเหรอ ออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวมันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว โดนไปดิควาย มันไม่ยอมนะ นั่นตายไปดิเวน เด็กขี้แพ้เอ้ย เด็กขี้แพ้ แต่ไม่เป็นไรเราเวลตันนะครับเสร็จแล้วนะพอเผาเสร็จแล้วนะให้เรามาหยิบถ้วย นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยว นะโอ้ยเป็นไรมันติดบักนะครับให้เราไปที่เกาะหิมะนะครับ นี่ให้เราไปที่เกาะหิมะนะครับ อยู่ไหนวะโอเคเดี๋ยวไปหนึ่ง ให้เราไปที่เกาะหิมะเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ไปถึงเลยนะครับ นี่ครับพอเรามาถึงแล้วสละให้เราไปที่เกาะลับนะครับไม่ใช่ดิ ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับไปที่ลุงเลลี่อ่ะเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เราถือถ้วยนะมากองน้ำตรงเนี้ย เนี่ยเล็งให้มันดีๆนะโอเคได้แล้วถ้าได้แล้วมันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เราขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ไปคุยกับไอ้ลุงตาแก่ เล่นเสียงอะไรวะ มีผลประตูอะ ให้เราไปคุยกับไอ้แก่นะครับ มันไอ้แก่อยู่ไหนวะ มันอยู่บ้านไหนวะ เนี่ยให้ไปคุยกับไอ้แก่อะแล้วก็ให้ถ้วยน้ำมันนะครับ โอเค คุยกับมัน เสร็จแล้วมันก็จะให้เราไปที่เกาะบาร์กี้นะครับ โอ้ย เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะบาร์กี้เลย เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะเกาะบาร์กี้ อ๋อ อยู่ตรงนู้นไง โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคนะ พอเรามาถึงที่นี่แล้วใช่ไหม แล้วก็ให้เราไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ไปคุยกับลูกของคนเมื่อกี้นะครับ คนเมื่อกี้คือพ่อของไอ้คนนี้นะครับ นี่ โอเค คุยกับคนนี้นะครับ มันก็จะให้เราไปตี monster ตัวหนึ่งอะเป็นบอสนะ อยู่ที่เกาะลับนะครับ นี่ เหมือนคล้ายๆเกาะเต่าเนาะ อยู่ตรงนี้เองนะครับ อยู่ไม่ไกลอะ อยู่ระหว่างเกาะแมกมานะ อยู่แค่เกาะนู้นเอง เนี่ย อยู่แค่ระหว่างเกาะแมกมานะ เดี๋ยวเราไปกันเลย เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ให้ใช้อย่างนี้ดีกว่านะ มันจะได้ไป นี่ครับ พอเสร็จแล้วนะ ให้เรามาตรงนี้นะ เกาะลับ เกาะเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เรามาเอาฆ่าไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวขอฆ่าก่อนเลย เสร็จแล้วนะครับ โอเค มันก็จะให้ไปคุย เขาก็จะให้เราไปคุยกับตัวคนเมื่อกี้ครับ แล้วก็ไปเลย โอเค พอมาถึงที่นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะ มาคุยกับคนเมื่อกี้นะ PVP กันเปล่า เฮ้ย มันอยาก มาดูท่าเหมือนอยาก PVP นะนั่นน่ะ เดี๋ยวขอกัด ขอกัดแม่ง ขอกัด ขอกัด โอ้ย เหี้ยแตก โอเคไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มา เนี่ยมาคุยกับคนเมื่อกี้เหมือนเดิมนะ นี่นะครับ เนี่ย มันก็จะให้กุญแจเรามานะครับ นี่ มันก็จะให้กุญแจเรามาไปเปิดห้องแชงคูดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวนะ ไป มันก็จะให้กุญแจเรามา เปิดหาพ่อเลยสัตว์ เราไปตรงนู้นนะครับ นู่น อยู่ไหนวะอันนี้ไงไปที่เกาะลิงเหมือนเดิมนะ เดี๋ยว นี่หาพ่องเหรอไอสัตว์เข้าหัวเท่าไหร่วะ อ๋อเข้าหัวแค่นี้เองไอสัตว์เข้าหัวท่า เอสโทร เพื่อนกันเหรอวะ ข้าวหัว 2.5 ทำเป็นซ่าไอเวนเดี๋ยวมึงเจอไอดีคิสเนกูเดี๋ยวแม่งจะหนี ไปให้เรามาเปิด ห้องนี้เลย นี่นะครับ นี่นะ นี่เราก็เปิดไปเลยนะครับนี่ ได้เชงคูดแล้วเชงคูดเกิดพอดีแล้วตีไปเลยนะครับ เอาเฮ้ยออกมา ได้ไงวะ โอเคเราก็จะได้ดาบของแชงคูดมานะครับอันนี้อัตราการ drop saber เนี่ยก็คือ 100% นะครับนี่ได้มาแล้ว PVP หน่อยดิ เฮ้ยมันขี้ป๊อตนี่ว่ะ มันขี้ป๊อตว่ะ มาปะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใคร ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแค่นี้แล้วครับไปแล้วเด้อ